สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำแกงคั่วหอยขมอร่อยๆค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะก็จะเป็นหอยขมค่ะ หอยขมนี้ ประมาณ 200 กรัมนะคะ ปู้ซื้อมาเมื่อเช้า โชคดีนะคะ ไปเจอพอดีที่ตลาดสดค่ะ อันนี้ซื้อมา 50 บาทนะคะ กะทิจะใช้เป็นหัวกะทิข้นๆเลยค่ะ 2 ถ้วยตวงนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงคั่วค่ะ ปู้จะใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อาจจะใช้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระชายค่ะ กระชายหั่นฝอย นะคะ กระชายหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นใบชะพลูเก็บจากสวนหลังบ้านนะคะ ใบชะพลู ใบชะอมนะคะ ชะอม พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลา เท่านี้เองค่ะในการทำแกงคั่วหอยขมของเรานะคะ นำหม้อตั้งไฟกลางนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปู้จะผัดตัวหอยขมนะคะ แล้วก็กระชายก่อนค่ะ ให้หอมๆ ใส่กระชายนะคะ ปู้จะใส่กระชายแล้วก็ตัวหอยขมลงไปคั่วก่อนค่ะ นี่ค่ะ คั่วประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็จะใส่ พริกแกงคั่วค่ะ นี่ปู้จะใส่ไปประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เดี๋ยวปู้จะขอใส่ตัว พริกแกงใต้ด้วยค่ะ จะได้เอาสีนะคะ อันนี้ใส่เป็นพริกแกงคั่ว 2 ช้อนโต๊ะครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวลองใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเผื่อยังไม่เข้มข้นยังไงเราก็มาเพิ่มเติมทีหลังได้ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เครื่องแกงหอมๆนะคะ โอ้โห ผัดจนส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ หอมมากๆ หอมกลิ่นเครื่องแกงค่ะ ส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เติมหัวกะทิค่ะ โอ้ ปูจะใช้เฉพาะหัวกะทินะคะ ต้องการความเข้มข้นจริงๆ ปรุงรสค่ะ อันนี้ปูจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่ก็ระมัดระวังนิดนึง ปรุงรสเท่านี้ก่อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำตาลคนให้น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวลองชิมรสดูค่ะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ จริงๆก็หวานได้อีกนิดแต่ว่าไม่เอาดีกว่า ไม่ต้องการหวานมากเท่าไหร่นะคะ ก็ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ ใบชะพลูหอมๆนะคะ แล้วก็ชะอมเยอะๆค่ะ ชอบชะอม ปูจะขอต้มไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ ให้ผักเขานิ่มๆนะคะ ให้ใบชะพลูเขานิ่มนะ ใครชอบแบบว่า ใครไม่ชอบแบบนิ่มๆก็พอใส่ผักลงไปนะคะ ตั้งไฟอีกแป๊บเดียวนะคะ ก็ยกขึ้นได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ โอ้ยหอมสีสันน่ากินมากๆ เป็นหนึ่งในเมนูที่ชอบมากๆ แล้วก็สมัยนี้หากินยากมากๆด้วยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ กับไข่เจียวร้อนๆค่ะ เอาละ ปิดไฟได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแกงคั่วหอยขมนะคะ ดูสิคะ ความเข้มข้นนะคะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ